โอ้ยรางวัลก้อนโตอีกแล้ว โอ้โหมันโตจริงๆรอบนี้ไม่น่ามาโดดาเลยทีเดียว สวัสดีจ้า ข้าทอบุตรแห่งแอสการ์ดจ้าวันนี้จะมาปั่นให้ดูนะไป ทองแห่งคเนสหรือพระพิฆเนศไปกันเลยจ่ายมา อืม วันนี้ทุนหน้านะ เล่นไปเลยกดเล่นไปเลยให้ให้เสียเวลานะจ๊ะ ขาต้องปิ้นกับแอสการ์ดให้โดยโดยวันว่ายพูดอะไรของข้าเนี่ยไป อือหือ ได้ไหมได้ไหม อืม เกมนี้น่ารักนะจ๊ะเกมนี้อืม มามาหน่อย แตกหนักๆแล้วแตกหนักๆหน่อย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เว้ย เออ ยังไงยังไงกันต่อ เออ ไม่มาเฮียอะไรเลยโอ้ยพูดไม่พอ ยังไงต่อมา อย่างนิ่งเว้ยอย่างนิ่ง แตกให้ฉันหน่อย หาสิบหมุนนี้ไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย เออ เออรางวัลก้อนโตไม่ใช่ขี้มานะรางวัลเด้อ เต้นอย่างนี้ทอต้องเต้นจ้ะ อือมาต่อมาต่อเบ็ดเก้าสิบมีลุ้น เอ้ยมาอีก เขาไล่วันเนี้ย โอ้ยขึ้นพันเว้ยขึ้นพัน ขึ้นพันแล้วได้เท่าไหร่ โอ้ยโอเคสวยงาม ถูกใจทอ เอาโอ้โหแตกเรื่อยๆโอ้ยไม่เว้นให้หายใจเลย ยังไงกันต่อ เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหสองพันสี่ หนูว่าจะเกลือซะแล้ว ดึกดุยดึกดุย ยังไงมันต่อ เพลงอย่างนี้ต้องเต้นแบบลุมบ้าจ้ะลุมบ้าแบบนี้ เออ แล้วก็ห้าหมุนสุดท้าย ไม่มีลุ้นเลย เออในตรงนี้ให้ขึ้นสองหมื่นไปเลยจ้ะ ติดใจอะติดอกติดใจ หาสิบหมุนไปอีก มันต้องอย่างนี้สิเพื่อน เออ เอาไงเอาไง เอาไงก็เอากันสามพันสองโอ้ยสบายบือ ยังไงยังไงกันต่อ ดึกดุย เอา scatter ให้ฉันหน่อยได้ไหมนี่ เอาเอาอย่านิ่งสิอย่านิ่งสิเพื่อน เออ สวยงาม รางวัลก้อนโตอีกแล้วโอ้ย ให้เยอะอะไรเพียงนี้ รางวัลเมกะนะจ๊ะแบบนี้ จะเมกะบางนานะจ๊ะไปทำไมรถติดตายห่า เออจากเตอร์มาแค่สอง มาทำมะเขือพวงอะไรจ๊ะมาไม่ครบ อุ้ยวายมาสวยงาม ยังไง ไปกันต่อ โอ้ยรางวัลก้อนโตอีกแล้วจ้ะ โอ้ยไม่ได้พักหายจกหายใจเลย ไอชิเป่ง ยังไง ยี่สิบหกหมุนแล้วจ้ะ โอ้โหทองเหลืองอลามชาม เอาไงเอาไง โอ้ยรางวัลก้อนโตอีกแล้ว โอ้โหมันโตจริงๆรอบนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว ไปกันต่อ สิบเก้าหมุนสุดท้ายแล้วนะ โอ้โห แต่ไม่เข้า scatter ให้ฉันเลยเว้ย แต่หมุนนอกกำลังดีเว้ย ดีกว่าโอ้โหบลึกกึกบลักกักจ้ะ โอ้ยยังไงต่อ โอ้ยไม่ธรรมดา หมุนนี้ขาวมากจ้ะ หมุนอย่างนี้ ยังไง ไม่ไหวแล้วเขาจะต้องเข้าห้องน้ำแล้วดอกนี้ โอ้โห โอเค ฉันเล่นให้ดูเท่านี้ก่อนนะจ๊ะทอกับแอสการ์ดก่อน bye bye ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้มะเขือพวง bye bye